สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็มาทักทายกันตอนดึกๆไปเลยนะครับผมครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องปัญญาสูงสุดนะครับอยู่ในตัวเองนะครับผมครับครับก็ความสำเร็จนะครับก็มีหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านเวลานะครับ ก็ด้านครอบครัวนะครับ ก็มีสุขภาพนะครับ ด้านครอบครัวนะครับ แล้วก็ด้านธุรกิจ ด้านจิตวิญญาณนะครับผมครับครับก็บางทีคนที่สำเร็จด้านเวลานะครับ ก็อาจจะไม่สำเร็จด้านอื่นๆนะครับ แล้วก็ด้านธุรกิจนะครับ ด้านครอบครัวนะครับ สุขภาพนะครับ แล้วก็ตลอดถึงจิตวิญญาณนะครับ ก็ความสำเร็จก็มีหลายๆด้านด้วยกันนะครับผมครับ แต่วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องปัญญาสูงสุดอยู่ในตัวเองนะครับผมครับ ก็ลักษณะของปัญญานะครับ ก็จะแบ่งอยู่สามประเภทนะครับ หรือว่าสามลักษณะนะครับครับ อันที่หนึ่งก็คือปัญญาที่เป็น knowledge นะครับ ที่เป็นความรู้นะครับ ที่เราศึกษาจากภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำรับตำรานะครับ ทั้งในโรงเรียนนอกโรงเรียนนะครับผม แล้วก็ปัญญาอันที่สองนะครับ ก็คือปัญญาที่เป็น understanding นะครับ ก็คือเกิดจากการใคร่ครวญนะครับ ก็เกิดเป็นความเข้าใจหรือว่าเป็นทฤษฎีนู้นทฤษฎีนี้นะครับครับครับผมครับ ก็ปัญญาตัวที่สามนะครับ ก็เป็นปัญญา seeing นะครับ เกิดจากการเห็นจากภายในนะครับ อันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ตรงนะครับผมครับ หรือว่าเป็นปัญญาสูงสุดที่อยู่ภายในนะครับผมครับ ก็ปัญญาสองตัวแรกนะครับ ก็เราเรียนจากภายนอกนะครับ มันก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ยิ่งสมัยนี้ก็เป็นโลกแห่งเอ่อออนไลน์นะครับ ก็เป็นโลกโลกแห่งดิจิตอลนะครับ ก็สามารถเรียนได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าปัญญาที่เป็น ถ้าจะแบบพูดแบบหนังจีนนี่ก็คือหมายความว่า กระบวนท่าที่เฉียบขาดที่สุดนะครับ ก็คือเวลาเราดูหนังจีนนะฮะมันจะเป็นกระบวนท่าสุดท้ายนะครับครับที่เอ่อเอาหลายๆกระบวนท่าอะไรอย่างนี้นะครับ มารวมกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วเกิดคล้ายๆ หรือว่าเป็นเราจะเรียกภาษาอังกฤษว่าเป็น holistic นะครับ เป็นองค์รวมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ตรงนะครับ ก็มันจะได้มาจากการเดินทางเข้าข้างในนะครับผมครับครับครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะแนวการศึกษานะครับ เพราะว่า การศึกษาในสมัยปัจจุบันนะครับ ก็จะเน้นหนักนะครับ จะอยู่ที่ knowledge กับ understanding นะครับครับ แต่ว่าในโลกของจิตวิญญาณ หรือว่าในโลกข้างในนะครับ การศึกษาที่เป็นตัว seeing นะครับ มันยังไม่เพียงพอนะครับสำหรับทั่วๆไปนะครับผมครับครับ ก็วันนี้ก็มาชวนคุยเท่านี้นะครับ ก็มาชมนะครับ เดินชมบรรยากาศเพลินๆนะครับ กับต้นไม้นะครับผมครับ ก็มันอยู่กับต้นไม้แล้วก็มันจะเป็นบรรยากาศไปอีกรูปแบบนึงนะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีลมนะฮะ คือถ้าเกิดมีลมเนี่ย มันก็จะเป็นบรรยากาศที่ไม่เหมือนแอร์นะครับ ไม่เหมือนพัดลมนะครับ มันก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะครับผมครับ ครับวันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ